ยูทูบ ลงคลิปก่อน
อะไรลูก
ก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
เออ ใช่แล้ว
ตลาดดาวคะนองนะคะ
หนูได้ขายดี
นี่นะคะราคา เบญจวรรณก๋วยเตี๋ยวไก่มาล่านะคะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะมีหลายอย่างเนาะ ร้านสะอาดนะคะน่าทานนะ อ๋ออันนี้หมูตุ๋นนะคะหมูตุ๋นอยู่นี่
เดี๋ยวดูผักชีให้นะ
วันซุยๆน่าทานนะคะก็จะมีมะระให้ด้วยนะคะมะระ มีมะระแถมด้วยนะ
น้าได้มาแล้วเหรอ น้าได้มาแล้ว
หมูตุ๋นนะคะหมูตุ๋น เอาน้ำเป็นน้ำตกนะคะ
เอาน้ำตกเหรอ
ค่ะ ตักแล้วเหรอ
ยังจ้ะ
อ่าเอาน้ำตกหมูตุ๋น ชอบกินน้ำตก ตลาดดาวคะนองนะคะตลาดดาวคะนองนะคะเดินเข้ามาข้างในนะตลาด แม่ค้าขายมานานยังคะ
ยี่สิบปีแล้วค่ะ
โอ้ขายมายี่สิบปีแล้วนะคะ
กว่ายี่สิบปีต้องบอกว่ากว่า
ยี่สิบปีกว่า เจ้าเก่าเจ้าเดิมตลาดดาวคะนองนะคะ
ขายตรงนี้นะ
ขายตรงนี้ที่เดียวใช่ไหมคะ
จ้ะที่เดียว
สาขาเดียว ไม่อร่อยจริงอยู่ไม่ได้นะคะ
อยากขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ